เออมันยืนมันยืนกลางไงเพราะตัดหยอดที่ว่างมันเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ เอาเลยครับ ยกเข้ามาจุฑารักษ์ศรีทองโอ้ยห้าต่อหกครับ เสิร์ฟมาโอ้เสียนกปิ้นนิดนึงกล้องยาร่า เรียบร้อยครับลูกนี้ครับเสีย เสียนกต้องปิ้น โอ้ยเตยเปิด เสียแว่นยก เตยซัมติงโอ้ไม่เหลือแน่นอนครับเตยซัมติงนะครับห้าต่อหกครับ เสิร์ฟมากล้องบุรีรัมย์ มาไง โอ้กล้องบุรีรัมย์ไม่เหลือครับลูกนี้ หกต่อห้าครับ อ้าวโห มาแล้วครับลูกเสิร์ฟครับ กล้องบุรีรัมย์ครับ ได้ลูกเสิร์ฟที่เสือแว่นครับ ห้าต่อเจ็ดครับ โอ้ลูกเสิร์ฟหยอดครับกล้อง โอ้โหว่าไงครับติดเกี่ยว เอาไงครับดาบสอง กล้องบุรีรัมย์พลาดเองครับต่อเจ็ดครับ เตยหยอดไปกล้องเปิดสนุกยก โอ้ กล้องบุรีรัมย์ครับ เจ็ดต่อหกครับ โอ้ คือจังหวะนี้นะครับ เจ้าเตยนี่เปิดช่องซ้ายมากเกินไปครับ กล้องบุรีรัมย์ยัดซ้ายอีกโอ้โหครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ หกต่อแปดครับมาดูเกมเสิร์ฟของเตยซัมติงครับ โอ้ ลูกนี้ครับเจ้าเตยตัดยอดครับโอ้โห สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับชิงสองล้านบาทครับ โอ้สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แปดต่อเจ็ดครับตอนนี้ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ แปดต่อเจ็ดครับ โอ้เตยครับโน้มตัวล่างเล่นเอง โอ้สุดยอดจริงๆครับเตยครับ ซ้ายขวาลากเข้าไปเตะเลยครับเตยซัมติงครับ เจ็ดต่อแปดเตยหยอดไว้ลูกนี้กล้องเปิด นกยกกล้องดูโอ้โห โอ้เกี่ยวไม่อยู่ครับลูกมันแรงครับ